อะไรนะเฟย
โอ้ย โอ้ย ระวัง เมื่อกี้เห็นมัน spawn อยู่อะโอ้ย โอ้โอ้ ทำไมมันมีแต่ hunter วะ
อ๋อแล้วโดนอะไรอ่ะโอ้โห
แป๊บนึงเดี๋ยวเลือกตัวละครก่อนให้บิวเป็นไอ้นี่
คือเป็นบอท
ให้ให้บิวเป็นบอทงั้นเอาแฟรงเกนสไตล์แล้วกัน ไอ้ไอ้กีซ่าเลือกตัวละครเร็วเออเฮ้ยไม่เอาบิวกูยิงมึงยับไปนะ
เราก็
ให้บอทเป็นบิวดิ
เราได้เลือกนะมันเลือกให้เราเอง
ไม่เชื่อเมื่อกี้เห็นเด้งเลย
ทำไมมึงไม่ชอบบิวอะ
ไม่ได้ไม่ชอบกูกูรักบิวใช่ไหมปอง
เหรอ
ใช่ฆ่าตายไม่กี่รอบเอง
ฮะนี่อะไรอ่ะนี่โหมดอะไรอ่ะ
มึงแมปอะไรเนี่ย
คริสต์มาสเด้อ
แมปอะไรมึงเนี่ยมึงไม่ใช่โหมดปกติ
ไปเห็นต้นคริสต์มาสนั่นไหม
ไม่เห็น
<laughs> มันคืออะไรอ่ะวันคริสต์มาสเด้อ
โอ้โหมึงไม่เล่นโหมดปกติแล้ว
แล้วกดโหมดปกติไว้นะเราจำได้
ไม่เชื่อ
เจ๊ง
แบบแปลกๆว่ะเนี่ย
มันมี
อะไรเชื่อคิมโม่
มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอพี่
สุ่มไปเลยนะพอง
อะไรนะเฟย
โอ้ย
โอ้โหฟรีฟรี
กูบอกโอ้ยตัวอะไร Invisible Boomer สับฮะอะไรอ่ะพูด damage มาแรงยังอ่ะ เฮ้ยมานะกูมานะกูไป
เอลมี
กดเมาส์หนึ่ง ไม่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะหมดนี้เนี่ย
มี Boomer ล่องหนนะระวัง เมื่อกี้เห็นมัน spawn อยู่อ่ะโอ้ย โอ้โอ้ ทำไมมันมีแต่ hunter วะ โอ้ยกูขยับไม่ได้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วส่งส่งส่งผมส่งผมไปที่บ้าน
มาอย่างน้อยก็น่าจะเล่นผ่านกันได้นะ
วาง ไม่น่าผ่านมีมีตัวปวดสองตัวด้วยมึงอย่าลืมนะกูกับเอซ่า
คือหลัง
เฮ้ย
ไหนนะ เฮ้ยโซ อะไรวะเฮ้ยปืน
เอาเฮ้ย hunter หาย
เบิ้ลเบิ้ลกันเลี่ยเลี่ยเลี่ย
เอามันล่องหน
มันไม่ล่องหนมากูเห็นเนี่ย โอ้ตัวนี้
ช่วย
กูรู้อยู่แถวนี้ ไม่อยู่
เฮ้ยใส่กระสุนได้สองนัด
เฮ้ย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  ใครมันกิฟไอ้บอยโซอี้กิฟไอ้บอมให้โคตรเลยเหรอ
ดู hunter เนี่ยพี่
เฮ้ย ไอ้บอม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 
โอ้เราโดน
ใครยิงรถวะ
โคตรบ้าเลยโหดอะไรเนี่ยไอ้ปอง
เราไม่รู้เราไม่ได้เลือกมันนะสิ
มึงเป็นคนสร้างแมปทำไมมึงไม่ได้เลือก
เราเรียกโหมดปกตินะทำไมมันกลายเป็นแบบนี้เนี่ยสิอาจจะเป็นแบบวันคริสต์มาสก็ได้นะสิ
แบบ ยิบมามันไม่ควรมีแบบนี้ ยิงแม่งเลย
โอ้
ขอโทษดี
ไปกันหมดแล้วเออไอ้ฟ้าไปแล้ว
โหมดปกติโหมดปกติ
เอาไปกันหมดแล้ว
ไม่มีใครช่วยกูเลย
ได้
โอ้เราโดน ช่วยตัวเองเฮ้ยช่วยช่วย
กด มันบอกให้กดเป็ดเพื่อช่วยอ่ะมันบอกให้กดเป็ดเพื่อช่วยหมายความไงวะ
ช่วย
เป็ดอะ ทำไมกระสุนกูมีเยอะจังวะ
เฮ้ยข้างหลังสิ
เอานั่นมึงเหรอ
ช่วย เรา
เห็นแต่ฟักครับ
เอายาเราหาย
แน่เอากูเอายากูไว้ ไอ้
โอ้โห
ไอ้มอง กดเป็ด กูตาย เอาหิวนะ
โอ้ยกระไดก็ดีนะ มันดู เฮ้ยอะไรผ่านหน้าไปเฮ้ย
พูดไงนะพูดว่าจะ
ฟรีทำอะไรอ่ะโอ้เราโดนโหมดค่อนข้างที่จะร้ายแรงเลยนะฟรี เปลี่ยนเลยฟรีเปลี่ยนเปลี่ยน เราจะเล่นโดยปกติกันนะฟรี
โอ้ปกติในที่สุดอ๋อในที่สุด
ไม่มีต้นคริสต์มาส
ไม่มีต้นคริสต์มาสไม่มีอะไรก็ตาม
ไม่มีอภิมหาฮันเตอร์
เอาฮิวมาพร้อมแล้วรู้แล้วว่ามีซอมบี้ข้างหน้าเคยโดน spoil
ไอซีเพื่อนอยากเป็นคนฮอตไหมเพื่อน
ฮะ
อยากเป็นคนฮอตหรือเปล่า นั่นนะ
คนอะไรนะคนฮอตโมตาตอกเหรอไหน มีไหมโมตาตอกพี่
กูเดินไป
แทงข้างหน้า ตั้งแต่ต้นเกมเลย
โอ้ยมีแทงมาด้วย ปกติมีแทงขี้ ชีมีโอ้ยแทงอยู่ข้างหลังเหรอ ไม่ใช่แทง
ใครยิงเรา
อ้าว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 
โอ้โหแล้วเราโดนคนเดียวไอ้ฟ้าไปรับ
อ้าว
damage เฮ้ย
แทงกี้แทงกี้
โดนใครโดนรถอ่ะไอ้ฟ้าเกือบตาย ไอ้ฟรีอะยิงเรา
โอ้โอ้
เริ่มเกมมาก็ไม่รอดแล้ว
ไม่น่ารอดอ่ะมันด่านยากเนี่ยเอาหิวไหมปอง
ซี ซีดู
ไม่ละหิวแล้วเฮ้ยมันเลยเน็ตเรามันจะเขียวเนี่ย
ว่า
เอาปอปอนุ้ย เพื่อน มีเพื่อน
เราเจอ
คู่
ซีซีซีเองดูขวดวาร์ปได้
มาเลยทุกคนตามมา
ใครทหารรอดอนี่ไงอืมอืมอืมรอดอรอดอ
เฮ้ย พี่อยากทำแบบนี้ในรอดอ
ทำได้ก็ดีดีถ้าทำถ้าทำได้โดนโดนโดนจับ
คือแบบอยากทำมานานแล้วไง
ทุ่มยิงแน่ๆเฮ้ยเอสซอเลโฟมีใครจะเอาเอสซอเลโฟไหม
เฮ้ยเอาเลยฟรีใครเรียนรอดอไปเอาเลย
กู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 
กูเรียนรอดอกูกูยังแบบรอดอเป้าซ่าอยู่เลยนะ
คนเรียนรอดอต้องใช้ปืนนี้สิต้องใช้กันเป็นทุกคนหยิบเลย
ให้มึงเป้าสะอาดเหรอซีดีนะกูยิงโดน
โคตรเกลียดปืนนี้แต่ว่ากูกูต้องเอานะเพื่อรอดอของกู
มอง เออเพื่อนรอดอ
ไป
เฮ้ยซี
ไปไปใคร
มึงอย่ามึงอย่าพูดกับกูนะว่าหมอบแบบไม่ต้องพูด
<laughs> มอง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่อืมของกู
โอ้โหดีเลยจัดเลย
ไม่ดีเลยเลยโคตรลื่นเลยเดี๋ยวนะอัดคลิปอยู่ใช่ป่ะอัดคลิปอยู่
นี่นี่นี่ไปบอม
test test
นั่นมันไปยัง
ไปบอมฟรีไปฟรี
test แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ ไปไปไปผม ทำไม อังกู
ฟรีข้างหลังฟรี
รีบ เอาไปไม่ต้องหรอก เดินเดินเดินจากการเดินทางนี้มาเนี่ยมามามา มา
ไอ้ฟรีละปลาไป โอ้ยใครปา molotov ใคร
ไอ้สี่ไม่บอกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครปา molotov
คนคนไฟลุก ดื้อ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 
ไอ้ฟีทำอะไร
เอาก็คนไฟลุกก็ไม่เคยดูไฟฟอส
ไอ้ฟีเป็นคนที่ฮอตมาก
ฮอตจริงๆเลยโคตรฮอตอ่ะฮอตกว่านี้ไม่มีแล้ว ฮอตกว่านี้ก็ต้องพระอาทิตย์แล้ว
เฮ้ยใครจอยเข้ามาฟี
เดลต้าใครใครมึงมีเพื่อนเยอะไปแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนเรานะ
ไม่เชื่อคนดูใน stream มึงนี่
หรือว่าเราตั้งเป็นเว็บสาธารณะ
โอ้ยเนาะ วุ่นวายแกยิบแข็งเลย
ไอ้ฟีอยากมัวแต่อยากเอาถังไว้ตีมันได้แล้ว
ไม้ถังมันแรงไม่เชื่อกูเหรอ
ดูสิ
หมาเดี๋ยวสักทีหนึ่งทีหนึ่ง my bad my bad อะไรวะฮะ ไม่รู้จักไม่รู้จักใครไม่รู้
ฟีดูดูเดลต้าดิเขาจอยเข้ามา
แทง แทงวิ่งแทงวิ่งอะไรคือแทงวิ่งไม่รู้จัก
แทงวิ่ง
ไม่มีไม่มีแทงเออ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 ใครก็ได้ฮิวกูฮิวฮิวให้หน่อยนะฮิวเองไม่ได้ต้องถือนี่ไว้
ไอ้ฟีก็ปล่อยมันสิ
ไม่ปล่อย เออ ต้องต้องตายด้วยแทงต้องตายด้วยถังถังระเบิดโอ้ยเลยเรือสาม
ไอ้ฟีปล่อยถังได้แล้วฟีเล่นแบบที่คนปกติเขาทำกันฟี
ด้วย โอ้ยจุกด้วยโอเคไม่ต้องหรอก โอ้ยหิวได้ทันหิวทัน
ไอ้ฟีแล้วถังฟีหายไปไหน
รอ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 พี่ตัว ถังน้ำมันกูอยู่ไหน
<laughs>
นี่
ปะปะ
ไอ้ปอง ไอ้ปองไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่มึงละใครมึงลูกซอง โอ้โอ้เฮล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 รอดอรอดอรอดอ ทักษะรอดอหมุนตัวยิง
เราเราเขาสอนฟีหมุนตัวยิงด้วยฟีทำอะไรอ่ะเอาไม่ไม่เดี๋ยวตาดิ
โอ้ยโอ้ย ลูกซองลูกซองรอดอลูกซอง กูได้ไงวะ
ใครยิงกูวะ
ไม่มี
หอยหอยหลอดมึงดูเลือดกูด้วย
ใช่
ดูเพื่อนอีกคนดิ
โอ้ยถัง
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าทำตามเหรอไปเลี้ยวเข้าเฟฟ
อะไร เอากีซ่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 าไปก่อนไป
ดูเพื่อนที่คนเราดิตอนนี้มันไปละ
ดีนะเลือดกูไม่ลด
ทำไมไม่โหลดวะ
ดูเพื่อนที่คนหนึ่งฟรี
เอาวิถังก็ได้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าซอมบี้กูไม่มาเนาะ
มันมาแล้วล่ะ
เอาถังแก๊สมาแล้วจ้าหนึ่งที่เซฟอะ
ก็เดินลงมา
ระเบิด ไฟฟอสเลยเลือดเลือดสี่สิบพอดีขอบคุณมากกูจะอ่า เฮ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยมันไปไป
ปล่อยปล่อยปล่อยฟ้า
อื
เฮ้ยเฮลมี
มปาระเบิดบนโต๊ะใส่กูเองนะสมเลยบ๊ายบาย
แป๊บนึงนะอ่าเขาขอเป็นเพื่อนเราไอคนนั้นน่ะ
Leave someone behind.
เอา
No.
เพื่อนแบบนั้นเราต้องไปเอารับแอดเพื่อนคนนั้นก่อนเขามาช่วยเขาเป็นคนดี
Yes. เย้เขาเขาช่วยแต่ไม่ตายแล้วอะคิดว่าไง อ๋อไปฆ่าสโมก โอเคโอเค everyone inside มาคนเขียนว่า why you don't help him กดตัวกดกดตัวอะไรพิมพ์แชทอะ
ไม่รู้เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปดูปุ่มให้ก่อนนะ
เดี๋ยวนะ อีกคนนึงนี่ใครอ่ะ
เพื่อนใครไม่รู้
ใครวะน่ะ
เดลต้าใครคือเดลต้าแป๊บนึง
กด X Y ไม่ก็ U นี่แหละฟรีเพื่อพิมพ์
X Y U
ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนั่นแหละฟรี
เอ้ยขอขอแนะนำตัวกูให้รู้จักด้วยว่ะหาออกไปให้ห่างจาก Boomer ทำให้เขาเกลียดกูขนาดนั้น
เขามาถึงไอ้ Boomer ตัวนั้นหรือเปล่า
ไประเบิด เปิดประตูเลย ยินดีต้อนรับสู่อาเซียน เฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้ฟรีปล่อยถังน้ำมันนั้นได้ละ
ลูกว่ะลูกว่ะลูกว่ะ ลูกว่ะ ลูกว่ะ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 มาเด้มาเด้เป็นมวยอ่ะเป็นมวยอ่ะกูเป็นถังน้ำมันอ่ะ
ถ้าอยากจะยิงไอ้ถังน้ำมันนั้นให้แตกเลย
มึงเป็นมวยกูเป็นถังน้ำมัน อืมอืมอืม achievement ถังน้ำมันมึงเจอกูแน่
ถ้ามี achievement ถังน้ำมันในฟรีได้ไปแล้วนะ
อื ม อืมจริงจริงอีกสักทีไหมอีกสักทีไหม ไม่เชื่อว่าตาย
โอ้ยแล้วโดนตี
เฮ้ยเลยละสี่เลยละสี่หิวให้หน่อยหิวให้หน่อย
ไอ้ฟรีไม่มีฮิวเหรอ
ไม่มี
แล้วก็ไม่มีฟรีไม่เก็บอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนข้างในเหรอ โอ้ข้างในมีของไม่ได้ใช้ได้ไงวะเนี่ย โอ้สบายจริงเลย
โง่เพื่อนของฉัน
ไม่ไม่ไม่ลูกซองกูเดี๋ยวก่อน อ๋ออะไรของเราไม่ไม่ไม่โอ๊ย เอาไม่ใช่ถังนี่หว่าโอ้
เมื่อไรเน็ตเราจะเขียวว่ากระเท
เดี๋ยวไม่น่าเขียวอ่ะเพื่อน
ไปไปไป
ไม่เขียว ไอ้ตัวนี้ตายยังวะไง
ที่วิ่งผ่านไปโดยไม่สนใจ
ลงกดย่อไงกดกดย่อไม่ได้เหรอ
ไปตามเพื่อนคนนี้ไปเพื่อนคนนี้เขาเล่นเป็น
เอ่อ
เออเออเล่นเป็นมากเลยดูดิวีหอบเลยเฟยทำตามได้ไหม
ขึ้นไง
บีหอบเหรอ
ไม่ใช่
เงี้ยปะ
ก็ประมาณนั้นน่ะ
ค่อนข้างง่ายอ่ะอันนั้นมันมีหอมง่ายเชื่อป่ะ
เฮ้ยถังน้ำมัน
เดี๋ยว auto shot วะ auto auto shotgun อยู่นะไม่ได้ใช้หรอกแต่อยากได้เหมือนกัน
ฟรีไม่ต้องใช้หรอกฟรีเอาถังน้ำมันไปแบบถังแก๊สดิ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าบ้าไงเราเราต้องเอาปืนไปแนบไว้หน่อย
แนบไว้แต่ไม่ได้ใช้มันก็บ้าเหมือนกันนั่นเลยฟรี
ไม่บ้าไม่บ้า
มันบ้ายิ่งกว่าอีกนะฟรี
เจ้าเชื่อเนี่ย <laughs> มึงอย่าพูดให้ว่ากูดูแย่ดิ ออติมัสไพม์อู
ออกจะออกจะมุ้งไม่โอ้โห
เก้าอี้นอนไหนไหนคนลองนั่งหน่อย
เน็ตดีเลยยังไม่ชอบเลย
นั่งสบายดิเว้ย เสียงระเบิดจากไหนวะ
<laughs> ฟรีเรามา
ใครมาปาระเบิดช่างแม่ง มึงมึงอยู่แล้วทำไมอ่ะไม่มาอยู่เนี่ยเอาเออเอาแต่มันทำ
<laughs> ไปยังไวเลยเพื่อนเท่านั้น <laughs> ไอ้ฟรีทำตาม
อืมโลเพเอาข้าง
โอ้ยแล้วโดน
เปีย อืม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  หลบไปกูแทงเอง
โอ้ยใครยิงเราไอ้ฟรีเหรอเอาไม่ใช่ดิ
ไม่ได้ยิงกูถือถังน้ำมันกูจะยิงมึงได้ไงวะ มึงลืมว่าเพื่อนมึงถือถังน้ำมันตลอดเกมเหรอวะ
ใช่
เสียมีแค่ไออีซ่าแค่นั้นแหละ
ปกติเล่นกับบอทมันยิงกันเองไม่ได้นะ
เอออ๋อกูรู้แล้วใครยิงใส่ เมื่อกี้กูเถอะเผลอตีมึงหน่อยมาได้วะ แทงรันแทงรันไหนแทงมึง
อืมตอน
แทงวิ่งหนีแล้ว
นั่นไงแทง
ไอ้แทงมัน ไหนว่าแทง
อ๋อแล้วโดนอะไรอ่ะโอ้โห
แหมก็ว่าอยู่ว่าแทงไหนอ๋อแทงนี่
ไอ้ฟ้า
ตาไปบ่ายกีซ่าแหมกีซ่าคนไฟลุกอืม
ทำมาเล่นกับบอทมันง่ายอย่างเลยแต่ว่าพอมันเล่นด้วยกันกับคนนี่มันเป็นอย่างนี้นะเขาอาจจะเป็นที่พึ่งของเราได้
โอ้ กูโดนสวดศพได้ไอ้เหี้ย
เดลต้าเดลต้าเดลต้าลูนเลยแอบเลย สองร้อยมั้งกูเดา
แบบ pro player ฟรีโดย
ทำไมเป็นพันเลยนี่หว่าไม่ใช่เป็นพันอะ damage ที่ทำได้อะที่ที่มันมีโชว์อยู่สองสามพันปะเรือสามพันบ้าไปแล้วมึงพิมพ์ไปนี่ relax relax เพื่อน chill chill ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหแม่งนั่งดูศพสามคนตาย
ไอ้ทีมกดตีแล้วคุยกับเขา
กดอะไร
อ๋อนี่ไงกำลังจะเกิดแล้ว
สี่ chill bro chill chill thank you man thank you man
ฮะ
เด้อแล้วทำไมกูไม่โดนชุบอ่ะ
ไม่รู้ดิ เอ้ยฟรีพิมพ์ว่าเขาได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ได้พิมพ์ข้อความพูดเลย
กดกดอะไรพูด
กดสี่กดสี่พูด
ได้ยิน
กดฟรีเหรอ
กี้ได้ยินเมื่อกี้ได้ยิน
Hello hello can you can you hear me hear me
อาโล
พูดพูด hunter อืมขาระเบิดเลยโอ้ยไม่ใช่ถัง
นั่นไงไอ้ฟ้าอยู่ข้างหน้า
เราเราไม่ต้องช่วยไหม
จะจะปล่อยฟ้าไว้ตรงนั้นจริงเหรอ
อืม
อ่ะ
ปิดเลย
ไอ้ไอ้
เอ้ย เป็นดอ
มึงอยู่พูดภาษาอังกฤษกับเขา
อาจจะเปิดไมค์มาเร็วก็พูดภาษาจีนเลยก็ได้นะฟรี
โอ้
ไอ้ถังน้ำมัน หิวหน่อยหิวหน่อย
ทักทายเขาหน่อยดิ
เอ้ยมึงหยุดถือถังน้ำมันดิเฮีย
แล้วจะกดฟรีทำไม
พูดภาษาไทยใน Discord ไม่เป็นไงวะ
แล้วไฟจะเปิดไมค์พูดภาษาไทยทำไม
ไทยไม่ใช่เหรอวะ
หยุดพูดในเกมนี่หยุดพูดในเกมเออ
ชิ
ทำไมมันเด้งออกอะ Thank you bro Thank you bro
กดทีมกดทีม
อาจจะเป็นพี่ อาจจะเป็นพี่มีฟูก็ได้อะ
พี่มิวฟรีเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อาจจะเล่น
ไม่นะ
ไอ้ Boomer อืม กูไม่มี Steam ในโทรศัพท์อ่ะกูกูเช็คดูตอนนี้ไม่ได้อะ
ไม่ไม่ใช่พี่มิฟดิ
ไม่ใช่เหรอแต่เขาเขาเขาตั้งชื่อแปลกๆอยู่ในนั้นใน Riot อ่ะเออ
ไม่ Steam มาชื่ออะไรก็ชื่อนั้นเลยฟรี
ชื่อนั้นเลยอะไม่ไม่เปลี่ยนไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ โอ้ยเราโดนยิง
ว่าถังน้ำมันตู้ ช่วยด้วย
โอ้ยเราโดน
เอาคอออกไปแล้วอ่ะ เอาคอออกไปแล้ว
ไอ้ฟ้า
ชิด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 ไม่มีไม่มีคนแบกไม่มีคนแบกแย่ละขอแบกแบกแบกไม่ได้แบกไม่ไหวแบกไม่ไหวหนักหนักหนัก แน่ก็ต้องงี้แหละมันไฟ มันไฟไม่ได้ เดียว
เขาออกไปแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงใส่เลย เฮ้ยใครก็ได้เรียกแบทแมนมาทีเออ
อืม <laughs> ตอนนี้ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าน่าจะลงมานะคะ
โอ้ยคุณไม่ได้ลืม
ไอ้ฟรีฟรี ฟรีด้วยจะต้องการยานะ
ไม่ต้องการเขาออกไปแล้วไอ้ไม่บิวเนี่ย
เอาเขาออกไปแล้วเออ
ไหนแล้วก็ไม่รู้
เขาคงทนไม่ไหว
ทีมแบบอนาถเกินไปฟรี
ทีมันหนักเกินไป
กูเจอของดี
เล่นแต่อะไรไม่รู้ไปไหนต่อเราต้องไปไหน
ทุกคน
รู้สึกว่าเสียงเกมมันนี่ดังแบบ
มาทุกคนมาหาเรารวมทีมรวมทีม
เออ มันดังไปจริงแหละสำหรับวิดีโอ ลืมปรับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กีซ่าตัวเหลือง
ไอพีไอกีซ่าจะตายแล้ว
ตายแล้วตาย
<laughs> ไอฟ้าไปแล้ว
โอ้ยแทง
เร็ว เฮ้ยไอฟ้าบังให้หน่อย
เออสวยเลยพาเป็นศพก็ยังดีมั้ง อืมสไนสไนระยะไกลสไน
<laughs> ตายแล้ว
ฮะสไนไม่สไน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 เนี่ยสไนคนในคนใน เอ พี เอส มาดูดูปืนนี้เป็นสไนคิดว่าไงครับ ปืนสไน
นี่ข้างในเหรอ
สไนหนักร้อยเมตร
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายิงไฟฟ้าตายเลยนะเนี่ย ดูเลือดฟ้าดิ
ไม่เห็นตายเลย
กูดทีม กูดทีมเมทเลยเฟ โอ้ยใครฟ้า
ปาระเบิดทำไม ปาระเบิดทำไม
เออทุกคนตามเรามาหน่อยได้ไหมใครก็ได้ตาม
ปาระเบิดทำไมตัวมันเตะไปแล้ว
โอเคช่างมันเถอะ คุ้มกันเราใครก็ได้สักคน
เดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้อยู่ไหน เอออยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ที่ generator ไอ้ฟ้าตายแล้วเหรอ
ไอ้วะนะ ไฟไฟเทสซีซีคิใครอะ
ไม่คิดจะช่วยเขาหน่อยเหรอ
ไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอ โอ้มันรวมมันเรียกมันรุม มันเรียกมันรุมประชาทัน
โอ้ยปิง
ไอ้มันต่อยมามั่วตู้เลยนะครับเนี่ย
และไอ้ฟ้าอยู่ไหนเนี่ย
มันมันตายไปแล้ว ใช่ไหม กูไม่ดีเสียงกีซ่าเลยซ้ำฉันขอเกม อืม อืม
โหเล่นกับบอทมันง่ายกว่านี้เยอะเลย
อืม คุณพูดไงนะเล่นกับบอทง่ายกว่านี้เยอะเลย
ใช่
pro player pro player บัวบางบัวบางนาน
ค่อนค่อนข้าง
คุณต้องทำยังไงอ่ะก็คือยื้อเวลา
ค่อนข้างที่จะมั่วนะเนี่ยเดี๋ยวค่าแทงได้มันก็ลงมาแล้วรถอะ
รถฮะรถเหรอ
เนี่ยรถทำไมไอ้ฟ้าไม่เคยอยู่รอดได้ทุกที
แทงแทงวิ่งแทงวิ่งมาแทงวิ่งมาแทงวิ่งมา
โอ้ยปองได้ของดีว่ะ
โอ้แทงอยู่นี่
รอทหารเราดอแป๊บนึง ขอขอทหารเราดอแป๊บ
อือฮึ
ไป
ฮ่าแทงไปแล้ว
บีฮอปเลยบีฮอปเลยบุ้มมั่วบุ้มมั่วบุ้มมั่วโอเค
เฮ้ยรถรถจะลงมาแล้วทำไมเอฟาไม่เคยอยู่รอดได้เลยนะคะ
เออ แทงบัตเตอร์แทงบัตเตอร์โอ้ยเออทำไมอีซาไม่รอดวะ
เร็วเฮ้ยไม่อะไรกันทิ้งเลยนะ
ใครก็ อยู่ไหนอยู่ไหน
ในรถเฮ้ยเราอยู่ในรถ
เอออีฝั่งเหรอมีมีสอง
Get in the car
โอ้ยโอ้ยรอดว่ะเชี่ยรอดสามคน
เละคนนะ
ใครวะ อุ้ยได้ชิเมนด้วยเชด
เฮ้ย
แล้วกูอ่ะ
ไม่รอดไง
ใคร